เต็มไปหมดเลยนะสวยมากเลยเห็นไหม คัดได้ยัง
กูไม่ทำแม่งละ
เออ
บอกมาเนี่ยมึง
กูบ้าไหม
ฟากูบ้า
มึงได้โอกาสไอ้สัตว์
ไม่ฟากูเลยมันก็โอ้โห นี่มือนี่ลุกขึ้นมา
จ๊ะเออยู่ตรงนี้จ้า มาแล้วอุ้ยตกกุศลเลย
เฮ้ย
เออพี่แบงค์ทำไมยิ้มแบบ โอ้ยต้องกอดหน่อยแล้วต้องกอดหน่อยแล้วโอ้ยโอ้ย
เบียร์มึงก็ชงจริง
ๆทำไมอิจฉาข้าดิ อิจฉาข้าดิ อิจฉา
ดี
เบียร์เนี่ย ขอหน้าชัดหน่อย กูไม่ได้เอาสวายกูเอานางเอกด้วย
กอดอืมดี
เหนื่อยว่ะ